สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ราคา iPhone รวมไปถึงการแกะกล่องรีวิว iPhone นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กับคลิปวันนี้ผมก็มี iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาแกะกล่องรีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกัน ความพิเศษของ iPhone รุ่นนี้ก็เป็น iPhone จากร้านของเราเองนะครับ ซึ่งก็เป็น iPhone ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับ ว่าถ้าท่านสั่งซื้อ iPhone จากเรานะครับ ท่านจะได้เครื่องแบบไหน แล้วก็การใช้งานต่างๆ โดยรวมนะครับจะเป็นอย่างไรสำหรับ iPhone ราคาถูกจากเรานะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อวันนี้ในการจัดส่งของเราเราก็จะห่อหุ้มกันกระแทกให้ท่านเป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าถ้าท่านสั่งซื้อไปแล้ว iPhone ของท่านจะอยู่ในสภาพที่ดีแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็น iPhone 7 plus นะครับ ที่ผมก็ได้ให้เขาส่งมาเพื่อที่จะรีวิวให้กับทุกท่านได้ดูกัน ปัจจุบันนะครับสำหรับ iPhone 7 plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สินค้าก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย เครื่องนอกแท้ หรือว่าเครื่องไทยแท้นะครับ ถ้าจะมีขายก็จะมีตาม Lazada Shopee นะครับ ราคาในแต่ละร้านก็จะต่างกันไป แล้วก็คุณภาพของแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะตัดสินใจสั่งซื้อกับร้านไหน แนะนำให้ดูรีวิวให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสำหรับ iPhone 7 plus เครื่องนี้เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ สีที่ผมสั่งมาก็จะเป็นสีทองนะครับสำหรับสีดำด้าน ผมก็ได้นำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะดูก็สามารถย้อนไปดูได้ แล้วก็พิเศษช่วงนี้ถ้าท่านสั่งซื้อนะครับ เรามีฟิล์มกระจกแถมให้นะครับสำหรับการสั่งซื้อ iPhone ทุกรุ่น แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อหัวชาร์จของแท้จาก Apple ยี่สิบ วัตต์แบบนี้นะครับ เราก็มีมาจัดจำหน่ายให้ท่านเหมือนกัน ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งหัวชาร์จก็จะเป็นของแท้แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดไปสั่งซื้อกันได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู iPhone เจ็ด Plus เครื่องนี้ของเรากันเลยนะครับ มาเช็คสภาพโดยรอบของตัวเครื่องกันก่อน นี่นะครับสำหรับด้านล่างของ iPhone เจ็ด Plus จะมีลำโพงอยู่ สอง ด้านแบบนี้นะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็เสียบหูฟังนะครับ เป็นแบบพอร์ต Lightning นะครับ นี่นะครับร่องรอยไม่มีนะครับ มีความสวยงาม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ด้านบนของตัวเครื่องก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีอะไร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดโดยรอบ ถ้าท่านสั่งซื้อไป ก็แนะนำให้ดู รอบๆตัวเครื่องแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับว่ามีร่องรอยอะไรไหมถ้ามีร่องรอยนะครับก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบสี่ วันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของด้านหลังกันนะครับ iPhone เจ็ด Plus สีทองเครื่องนี้ความจุ สามสิบสอง กิกนะครับกล้องหลังเป็นกล้องคู่มาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Apple ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone นะครับซึ่งเท่าที่ผมดูตัวเครื่องทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับมีความสวยงามในแบบฉบับของสีทองนะครับท่านใดที่ชื่นชอบความหรูหรานะครับสำหรับมือถือสีทองก็สั่งซื้อได้ดูกันที่อุปกรณ์นะครับอย่างแรกก็จะเป็นหัวชาร์จซึ่งก็จะเป็นหัวชาร์จเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นแบบ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์รวมไปถึงก็จะมีหูฟังเป็นแบบพอร์ต Lightning มาให้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายชาร์จที่อุปกรณ์ก็มีมาให้แบบจัดเต็มแบบนี้นะครับถ้าท่านสั่งซื้อสำหรับคู่มือการใช้งานก็จะอยู่ในกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูรอบๆสำหรับ iPhone เครื่องนี้ก็สวยมากๆนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อเครื่องรีวิวนะครับราคาพิเศษจากราคาปกติ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับเราลดราคาเหลือเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับลดไปเลย ห้าร้อย บาทสำหรับคนที่ดูช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับยังไงแล้วถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อเครื่องรีวิวท่านสามารถกดได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดด้านล่างแล้วก็แจ้งกับทางแอดมินได้เลยว่าสนใจเครื่องรีวิวนะครับราคา แปดพันสี่ร้อย บาทซึ่งก็มีเครื่องเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องรีวิวจริงๆนะครับท่านรีบทักไปเลยที่ ไลน์ แอดของเรานะครับเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับก็เริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ iPhone เจ็ด Plus ความจุ สามสิบสอง กิกเครื่องไทยแท้มือหนึ่งนะครับมีประกันให้ สิบสอง เดือนซื้อไปแล้วมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ภายใน สิบสี่ วันนะครับนี่เป็นบริการดีๆจากเราเมื่อเปิดเครื่องดูก็เรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับในส่วนของ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้ทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์เราก็จะไปตั้งค่ากันนะครับนี่นะครับสำหรับคนที่ลังเลนะครับว่าถ้าท่านสั่งซื้อจะได้เครื่องแบบไหนตัวเครื่องผมก็ได้นำมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันแล้วนะครับความสวยงามแล้วก็การใช้งานต่างๆต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญสั่งซื้อวันนี้เรามีทั้งส่วนลดมีทั้งของแถมมาให้ท่านแบบจัดเต็มเลยนะครับนี่ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆของ iPhone เครื่องนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นี่เลยนะครับเปิดเครื่องเรียบร้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ iPhone นะครับซึ่งการทัชสกรีนทุกอย่างก็ทำได้ดีนะครับรวดเร็วในแบบฉบับของ iPhone เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้กันนะครับเวอร์ชันซอฟต์แวร์ปัจจุบันเป็น iOS เวอร์ชัน สิบสามจุดหก แล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่สุขภาพแบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องของกล้องก็มีมาให้ครบทุกโหมดเหมือนกันนะครับมีทั้งโหมดวิดีโอสามารถถ่ายวิดีโอความคมชัดสูงสุดถึง สี่ เค เลยนะครับมีโหมดหน้าชัดหลังเบลอมาให้ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับสำหรับในเรื่องของกล้องในส่วนของจอภาพแล้วก็แสงสว่างเราก็เลือกได้นะครับจะใช้เป็นโหมดกลางคืนก็จะเป็นโหมดโทนสีดำแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นโหมดกลางวันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้รวมไปถึงเราจะเลือกให้เป็นโหมดอัตโนมัติก็ได้นะครับกลางวันก็จะเป็นสีกลางวันกลางคืนก็จะเปลี่ยนไปเป็นโหมดกลางคืนสีดำแบบนี้ให้เรานะครับส่วนในเรื่องของ ทรี ดี Touch นะครับก็ทำได้ดีนะครับนี่นะครับมีมาให้ครบทุกอย่างถ้าท่านสั่งซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของประกันในเรื่องของการใช้งานต่างๆเรามีมาให้ครบในเรื่องของการใช้งานต่างๆก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับรวมถึงในเรื่องของประกันก็มีให้ถึงสิบสองเดือนนี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษแบบนี้ตอนนี้เรามีการปรับราคาลงมาแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone ทุกรุ่นท่านสามารถกดดูรายละเอียดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเป็นลิงก์ ไลน์ แอดของเรานะครับเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับท่านสามารถเพิ่มเพื่อนของเราไว้ใน ไลน์ ได้เลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างของ iPhone นะครับด้านบนจะเป็น iPhone แปด Plus เครื่องไทยแท้มือหนึ่งนะครับเราขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท iPhone หก เอส Plus เครื่องไทยแท้มือหนึ่งเหมือนกัน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ iPhone เท็น ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเป็นเครื่องไทยแท้มือหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วน iPhone เจ็ด Plus เครื่องรีวิวอย่างที่ทุกท่านดูเมื่อกี้นะครับถ้าท่านสั่งซื้อวันนี้ก็ขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทส่วนเครื่องรีวิวเราลดราคาให้เหลือ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับยังไงแล้วท่านอยากจะซื้อรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ส่วนเครื่องแท้ศูนย์ไทยเราก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับอย่างเช่น iPhone เท็น อาร์ ประกันศูนย์ไทยหนึ่งปีเต็มนะครับขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกมีทั้งหูฟังมีทั้งชุดชาร์จของแท้ สิบแปด วัตต์นะครับทั้งสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหรือว่าจะเป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ราคาก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วน iPhone เจ็ด เครื่องไทยแท้ หกพันแปดร้อย บาทนี่เป็นรายละเอียดสินค้าบางอย่างเท่านั้นนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาให้ท่านดูยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับถ้าชอบค่อยสั่งซื้อสอบถามได้โดยตรงนะครับกับทางแอดมินอยากจะซื้อเครื่องไหนอยากจะซื้อแบบไหนเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับ iPhone เจ็ด Plus จะมีเหลือสองค่ายเท่านั้นนะครับค่ายแรกก็จะเป็นในส่วนของค่าย ดี แท็ก นะครับสำหรับ iPhone เจ็ด Plus ความจุ สามสิบสอง กิกเครื่องแท้ศูนย์ไทยราคาเริ่มต้น หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย ทุกโปรของ iPhone เจ็ด Plus จาก ดี แท็ก นะครับไม่ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้นอย่างเช่นโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทด้านบนนะครับซื้อได้ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปร หกเก้าเก้า แล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเฉพาะค่าเครื่องนะครับค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเราไม่ต้องจ่ายนะครับท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขาส่วนทางด้านค่าย True Move H นะครับ iPhone เจ็ด Plus ความจุ สามสิบสอง กิก ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกพัน บาทประมาณนี้นะครับยังไงแล้วถ้าท่านสนใจสามารถไปซื้อได้นะครับที่ True Shop ทุกสาขา นี่ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับสำหรับ iPhone เจ็ด Plus iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ยังได้รับความนิยมแล้วก็ถามว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังน่าซื้อไหมนะครับถ้าเทียบกับราคาตอนนี้ก็ถือว่าเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ท่านน่าจะลองซื้อมาใช้งานเริ่มต้นได้นะครับใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีซึ่งก็ขึ้นอยู่กับงบของท่านนะครับถ้าท่านมีงบเยอะก็เลือกเป็น iPhone สิบสอง ไปเลยแต่ว่าถ้ามีงบจำกัดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ iPhone เจ็ด Plus iPhone แปด Plus ก็ยังสามารถตอบโจทย์ท่านได้อยู่นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ